สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้หัวข้อที่ผมจะเอามาฝากสาวๆของผมนะครับเป็นชื่อเรื่องว่า จุดเสียวของผู้หญิง สาวๆอาจจะงงนิดนึงว่า <laughs> เฮ้ยทำไมวันนี้เทรนเนอร์วิคเอาหัวข้อจุดเสียวของผู้หญิงมาฝากมันเนื่องมาจากว่ามันมีสาวๆหลายคนทีเดียวนะฮะที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีจุดสัมผัสไหนที่ทำให้เกิดความรู้สึกทางเพศนะครับแล้วช่วงนี้รายการผมก็มีสมาชิกหนุ่มๆเข้ามาดูเยอะเหมือนกัน ก็ผู้ชายหลายๆคนเลยที่มีความกระตือรือร้นอยากจะเอาใจแฟนอยากจะเอาใจภรรยาเนี่ยก็มาถามผมว่าวิธีการกระตุ้นผู้หญิงเนี่ยส่วนไหนบ้างที่ไปสัมผัสแล้วจะทำให้ผู้หญิงสยิวหรือมีอารมณ์ทางเพศนะฮะรวมไปถึงนะฮะตอนนี้สมาชิกรายการผมมีประเภทหญิงรักหญิงก็มีนะฮะหญิงรักหญิงเนี่ยน่ารักมากเลยนะฮะหลายๆคนก็อยากจะเอาใจแฟนนะครับบางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเวลามีเรื่องบนเตียงหรือมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยจะทำให้คู่รักเนี่ยตื่นเต้นหรือสยิวได้ยังไงนะฮะผมก็เลยไปรวบรวมเอา5จุดหลักๆเลยนะฮะของผู้หญิงเนี่ยมาฝากกันนะครับก่อนอื่นผมบอกไว้เลยว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดือนประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะออกคอร์สใหม่นะฮะชื่อว่าคอร์ส Best Advanced for Men นะฮะอันนี้ออกมาเพื่อเอาใจหนุ่มๆเลยนะฮะหรือว่าสาวๆก็ได้คนไหนอยากรู้วิธีการที่ผู้ชายจะปฏิบัติหรือจะ make love กับผู้หญิงหรือว่าจะเทคนิคต่างๆที่เวลาผู้ชายจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยผมจะอัดแน่นความรู้ของผมจากประสบการณ์ 30-40 ปีเนี่ยนะฮะใส่ไปในคอร์สนี้เต็มเปี่ยมเพื่อจะสอนหนุ่มๆหรือผู้ชายของคุณเนี่ยให้รู้ว่าการเอาใจผู้หญิงหรือการทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดเนี่ยเป็นยังไงนะฮะเพราะว่ามีสาวๆหลายคนขอร้องผมมาหลังไมค์เนี่ยนะฮะว่า เทรนเนอร์สอนผู้ชายหน่อยสอนผู้ชายสักทีนึงหนูอยากให้เทรนเนอร์สอนผู้ชายสักทีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าได้เจอกันแน่นอนนี่ผมกำลังเตรียมงานอย่างอลังการงานสร้างหวังว่าไอ้คอร์สใหม่ของผมเนี่ยจะทำให้ผู้ชายเนี่ยทำให้ผู้หญิงฟินได้สุดๆนะฮะอ่ะมาเข้าเรื่องกันจุดแรกที่จะทำให้ผู้หญิงรู้สึกดีรู้สึกสยิวนำพาไปสู่ไอ้ความเสียวความมีอารมณ์ทางเพศเนี่ยนะฮะคือตรงเนี้ยเนี่ยต้นแขนนะฮะอันนี้ผมทดลองกับตัวมาแล้วนะครับ สมมุติว่า 100% 99% มีอารมณ์นะฮะอย่างเช่นสมมุตินั่งอยู่ข้างๆกันอย่างเงี้ยแล้วก็เอาแขนไปโดนกันโดยไม่ตั้งใจหรือเดินอยู่ข้างๆกันแล้วต้นแขนไปเสียดสีกันโดยไม่ตั้งใจเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะรู้สึกสยิวผู้ชายก็เป็นนะฮะอันนี้ผู้ชายหลายๆคนเป็นยิ่งถ้าคนมีกล้ามหรือเล่นเวทแบบผมเนี่ยถ้าเวลาใครมาจับมันลูบเบาๆตรงต้นแขนเนี่ยโดยที่เรายังไม่รู้ตัวหรือไม่ทันตั้งตัวเนี่ยมันจะรู้สึกเฮ้ยขนลุกสยิวอย่างเงี้ยนะฮะสาวๆยิ่งเป็นเลยผมลองเทสมาหลายคนแล้วนะฮะบางทีผมแกล้งทำเป็นนวดนวดบีบบีบบ่าให้อย่างเงี้ยนวดแขนนวดแขนสักพักหนึ่งผมลูบฟึบเบาๆใช้ปลายนิ้วลูบอย่างเงี้ยผู้หญิงจะรู้สึก มันสยิวมันขนลุกมันมีความรู้สึกวาบหวิวเกิดขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นหนุ่มๆที่ฟังอยู่หรือว่าสาวๆบางคนที่อยากรู้จุดเสียวของผู้หญิงเนี่ยนะฮะ ตรงบริเวณเนี้ยแต่ไม่ได้ให้คุณแบบจับแรงๆหรืออะไรอย่างนี้นะฮะสมมุติอยากจะเล้าอารมณ์ให้เขารู้สึกสยิววาบหวิวเนี่ยบางทีไปลูบเบาๆนะฮะอย่างสมมติอยู่ข้างๆเงี้ยแล้วก็ไปลูบเบาๆทำได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยจุดนี้คือเป็นยูนิเซ็กนะฮะ เขานั่งอยู่ใกล้ๆเนี่ยไปลูบแขนเขาเบาๆใช้ปลายนิ้วเนี่ยลูบขึ้นก็ได้หรือลูบลงก็ได้นะฮะมันจะทำให้เกิดความรู้สึกฮึบมันจะมาไอ้ feel สยิววาบหวิวหรืออย่างเวลาคุยกันอยู่ใกล้ๆหรือพูดจากันแล้วแบบไปจับแขนจับไหล่แล้วก็เผลอๆลูบไปลูบมาเงี้ยมันจะทำให้เกิดความวาบหวิวโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับอีกจุดหนึ่งที่เกิดความสยิวอันนี้ก็ยูนิเซ็กเหมือนกันทั้งผู้หญิงผู้ชายแต่ผู้หญิงก็จะเป็นมากกว่าเหมือนกันคือบริเวณต้นขา นะฮะสังเกตดูเวลาละครไทยหรือหนังไทยหรืออะไรเงี้ยเวลาพี่แบบตัวร้ายหรือผู้ร้ายจะลวนลามนางเอกเนี่ยจะแบบนั่งรถอยู่ด้วยกันก็จะแบบมาลูบต้นขาเนี่ยลูบต้นขาหรืออะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าต้นขาเนี่ยมันเป็นจุดสยิวของผู้หญิงนะฮะถ้าสมมุติเป็นคนที่เป็นแฟนคุณหรือเป็นสามีคุณแล้วเขาพยายามอยากจะพยายามบิวอารมณ์คุณเวลาอยู่ด้วยกันนั่งดูหนังอยู่ด้วยกันหรือนั่งอยู่ที่โซฟาที่บ้านดูทีวีอยู่นะฮะหรือขับรถอยู่แล้วเขาเอื้อมมือมาลูบต้นขาเงี้ยมันคือการสร้างความสยิวให้คุณมันเป็นการสัญลักษณ์แสดงออกถึงว่าเฮ้ยผู้ชายเขาอยากจะปลุกอารมณ์ทางเพศคุณแล้วนะฮะหรือหนุ่มๆที่ฟังผมอยู่ตอนนี้อยากจะไปบิวผู้หญิงเนี่ยแต่ขอร้องนะว่าให้เป็นแฟนหรือว่าแบบคนที่เป็นภรรยาคบกันมานานแล้วนะไม่ใช่ว่าคุณไปเดทแรกแล้วคุณไปลูบขาเขาอาจจะโดนตบหรือโดนเกลียดได้นะฮะต้องเป็นคนที่เขาสมยอมสมรู้ร่วมคิดสมใจกับเราด้วยนะฮะเป็นแฟนกันเนี่ยดีอย่างสมมติอยากจะสะกิดอยากให้สาวๆมีอารมณ์เนี่ยก็ลูบต้นขาตอนขับรถลูบไปลูบมาสาวๆก็ทำได้สมมุติแฟนขับรถอยู่คุณอยากจะบิ้วอารมณ์เขาคุณก็ลูบต้นขาเขาเล่นตรงเนี้ยมันบิ้วมันบึ๋งบังได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะฮะเป็นจุดที่ผมชอบมากๆนะครับอ่ะถัดมาอันนี้ผมเคยสอนไปแล้วแล้วมันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญนะครับอันนี้ผู้หญิงจะหนักเลยจะเซนซิทีฟหนักเลยก็คือทรวงอกหรือเต้านมนะฮะเต้านมของสาวๆเนี่ยถ้าเวลาขณะที่มีเพศสัมพันธ์หรือช่วงเล้าโลมเนี่ยแล้วโดนบีบโดนขยำโดนนวดในจังหวะที่กำลังดีเนี่ยน้ำหนักเนี่ยแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันสาวๆบางคนก็ชอบให้ขยำแรงๆบางคนก็ชอบให้เคล้าคลึงเบาๆนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเทสกันก่อนว่าชอบแบบไหนนะฮะตัวสาวๆเองเหมือนกันถ้าสมมุติเขาทำแรงไปแล้วเราไม่ชอบนะฮะผู้หญิงก็ต้องบอกผู้ชายไปว่าเอ้ยคุณตัวเองมันแรงไปเบาหน่อยหรือถ้าบางคนชอบแรงก็บอกไปเลยตัวเองขยำเลยขยำเลยบีบเลยอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้นฮอร์โมนเพศหญิงนะฮะเหมือนที่ผมเคยสอนไปแล้วมันชื่อว่า love hormone นะฮะถ้าสมมุติผู้หญิงโดนเขาคลึงหน้าอกหรือโดน ดูดเม้มจูบที่บริเวณหัวนมเนี่ยนะฮะผู้หญิงจะหลั่งไอสารนี้ออกมาเขาเรียกว่า love hormone มันจะทำให้ผู้หญิงเกิดความเสียวซ่านแล้วเกิดความมีความสุขในการร่วมรักครั้งนั้นแล้วก็จะทำให้ผู้หญิงเนี่ยหลงรักผู้ชายคนนั้นมากขึ้นนะฮะสมมุติถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วผู้ชายของคุณเนี่ยเวลาเล้าโลมทุกครั้งจะต้องมาฟัดหน้าอกมาขยำมาดูดหน้าอกคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณจะรักเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะว่าร่างกายมันหลั่งไอสารเคมีอันนี้ออกมามันทำให้ผู้หญิงเนี่ยฟินแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปกับไอรสสัมผัสแม้แต่ขณะที่กำลังร่วมรักกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วผู้ชายก็ขยำไปด้วยนะมีเพศสัมพันธ์ไปด้วยขยำไปด้วยจูบไปด้วยดูดหน้าอกดูดหัวนมไปด้วยเนี่ยคุณจะหลงเขาง่ายกว่าเดิมนะครับมันเป็น สถานการณ์เดียวกันเหมือนเวลาแม่ที่ให้นมลูกแล้วลูกกินนมจากเต้าเนี่ยผมเคยสอนไปแล้วเรื่องนี้สอนไปหลายครั้งแล้วมันทำให้แม่รักและผูกพันกับลูกเพราะว่าเวลาลูกดูดนมจากเต้าคุณเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยจะหลั่งสารไอ้ love hormone นี้ออกมาเช่นเดียวกันถ้าสามีหรือผู้ชายหรือแฟนของคุณมาดูดนมเป็นประจำเวลาที่มีอะไรกันเนี่ยคุณก็จะหลงรักเขาเหมือนคุณหลงรักลูกเหมือนกันนะฮะมัน same same นะฮะมันสถานการณ์ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของสาวๆที่ต้องรู้จักไว้นะฮะอ่ะมาถึงข้อต่อไปอันนี้คือลึกล้ำเข้าไปอีกนะฮะช่วงล่างนะฮะบริเวณที่ผมสอนไปแล้วคือน้องคริสหรือเจ้าจุด clitoris เนี่ยนะฮะใครไม่รู้เดี๋ยวดูอันนี้จบแล้วมาถามผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะผมเชื่อเลยว่าสาวๆที่เข้ามาใหม่ที่เป็นแฟนคลับ Secretroom ใหม่ๆจะไม่รู้ว่าน้องคริสเนี่ยเขาอาศัยอยู่ตรงไหนในร่างกายคุณนะฮะไม่รู้เดี๋ยวมาถามเดี๋ยวผมส่งลิงก์คลิปเก่าไปให้แต่ว่าคนที่รู้อยู่แล้วผมบอกไว้เลยว่า น้องคริสเนี่ยเวลาที่ถูกสัมผัสด้วยจังหวะที่ดีเนี่ยมันจะทำให้คุณ อิ่มเอมกับความสุขแล้วรู้สึกเสียวซ่านแล้วมันสามารถนำพาไปถึงจุดสุดยอดได้เลยไม่ว่าจะเป็นด้วยนิ้วมือหรือจากลิ้นของอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้ผมจะบอกสาวๆนิดนึงว่าบางทีเราสามารถบอกเขาได้นะฮะแฟนคุณเนี่ยไม่ว่าแฟนคุณจะเป็นผู้ชายหรือจะเป็นหญิงหญิงก็ตามเนี่ยนะครับเวลาเขาใช้นิ้วเนี่ยคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเราอ่ะเขาจะไม่รู้หรอกว่าเราชอบน้ำหนักเบาหรือแรงไม่ว่าจะเป็นนิ้วหรือลิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถบอกเขาได้ถ้าเขาทำแรงไปอาจจะแบบว่าตัวเองเบาลงหน่อยหรือพี่จ๋าเบาลงนิดนึงแบบนั้นมันดีพี่ทำเบาๆมันโอ้โหรู้สึกดีมากเลยหรืออย่างเงี้ยมันอยู่ที่ศิลปะการออดอ้อนการเจรจาของเรานะฮะไม่ใช่เขาทำไม่ดีเขาทำแรงไปหรือเขาทำเบาไปเราก็นอนอดทนอยู่แล้วก็แกล้งทำเป็นเสร็จหรือแกล้งทำเป็นเสียวอะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่แนะนำผมไม่ชอบให้แกล้งทำแล้วตัวเองต้องทนทุกข์ทรมานนะฮะเพราะฉะนั้นรู้สึกยังไงบางทีบอกเขาออกไปได้ชอบเบาชอบแรงพี่เซาะตรงนั้นหน่อยพี่ แซะตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ยนะฮะพูดไปเถอะใช้อากับกิริยาและน้ำเสียงที่มันน่ารักและอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะทำตามแล้วก็พอเขาทำตามแล้วถูกใจปุ๊บอย่าลืมชมเขาด้วยอุ้ยพี่ดีจังเลยอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดพี่เก่งมากเลยพี่เจ๋งมากเลยพี่ดีมากเลยอย่างเงี้ยผู้ชายบ้าพลังบ้าพาวมันจะพาวในตัวเองแล้วก็ทำเต็มที่ทำเอาเป็นเอาตายนะฮะอ่ะจุดสุดท้ายเดี๋ยวสาวต้องรู้แล้วก็หนุ่มๆควรจะรู้ไว้ว่าเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงเสียวซ่านแล้วก็ถึงจุดสุดยอดได้เหมือนกันก็คือ G spot G spot เนี่ยหายากที่สุดนะฮะเพราะมันจะอยู่ในร่างกายผมเคยสอนไปแล้วเหมือนกันฟังอันนี้จบแล้วเดี๋ยวไปย้อนดูนะฮะว่า ผมสอนไปว่า G spot มันอยู่ตรงไหนเอาง่ายๆทำนิ้วมืออย่างนี้เหมือนผมอย่างนี้นะครับหันเข้าหาตัวเองนะฮะสำหรับผู้หญิงนะครับแล้วก็สอดใส่มันเข้าไปในน้องสาวแล้วก็งัดขึ้นนิดหน่อยนะฮะจะเจอตำแหน่งมันจะลึกประมาณ3ข้อนิ้วมือนะฮะประมาณนี้นะฮะบางคนอาจจะตื้นกว่านี้หรือลึกกว่านี้นะฮะแล้วมันจะอยู่ด้านบนต้องงัดนิ้วขึ้นนะฮะแล้วมันจะลักษณะเป็นแบนๆนูนๆนะฮะบางคนใหญ่บางคนเล็กไม่เท่ากันบางคนอาจจะหาไม่เจออาจจะจมฝังลึกก็ได้นะครับผมเคยเหมือนกันไอ้เคสที่หาไม่เจอเนี่ยหาแล้วหาอีควานยังไงก็ไม่เจอนะฮะก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครหาเจอเราจะรู้ตำแหน่งแล้วเวลาเรามีเพศสัมพันธ์เนี่ยไอ้ท่าละจะนอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคงเนี่ยองศาน้องเคเป็นไงเนี่ยมันจะปรับให้เข้าไปสมดุลได้นะฮะใครไม่รู้เนี่ยมาเรียนในคอร์สออนไลน์ผมก็ได้ผมมีสอนไว้อย่างละเอียดยิบเลยนะฮะในคอร์สที่ชื่อว่า Bed Bible อันนี้ผมจะสอนเลยว่า อะไรมันอยู่ตรงไหนร่างกายผู้ชายเสียวตรงไหนร่างกายผู้หญิงเสียวตรงไหนนะฮะท่าในการร่วมรัก30ท่ามีอะไรบ้างแล้วมันจะ matching กับน้องเครูปทรงยังไงเนี่ยนะฮะอันนี้ผมจะสอนไว้ในคอร์สพื้นฐานที่เป็นทฤษฎีแต่ถ้าใครอยากจะเรียนที่มันลึกล้ำตีลังกา6คอมเมนต์สนุกกว่าเดิมเนี่ยก็ต้องไปเป็น Bed Advanced นะฮะอันนี้จะมีเทคนิคท่ารักต่างๆอะไรที่มันปรับระดับให้มันสนุกมากกว่าเดิมเนี่ยผมมีสอนไว้หลายอย่างนะครับสนใจก็ดูจบแล้วทักไลน์ผมมาได้นะครับ ใครดูผมอยู่ใน Facebook นะครับลิงก์ไลน์ที่จะคุยติดต่อกับผมจะอยู่ข้างบนสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะถ้าใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างนะครับหรือพิมพ์แอดแล้วก็สะกด เทรนเนอร์วิค เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ สุดท้ายแล้วผมฝากติดตามรายการ Secret Room ด้วยนะครับจะออกอากาศทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงทาง Facebook และ YouTube Club Gig นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียงอยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับผมเทรนเนอร์วิคนะครับบทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณสร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจเสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขามันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้านอยากกลับมาหาผมมีคำตอบให้คุณผมจะบอกหมดเลยฮะตั้งแต่วิธีการจับยังไงปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบรูปทรงเขาเป็นยังไงแต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหนในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึกนอกจากท่าทางลีลาต่างๆแล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้มันเหมือนเป็นอาวุธครับให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ